สวัสดีนะจ้าทุกคน มาจ้า กินข้าวนำป้าอ้วนคือเก่ามื้อนี้ แสงแดดจ้ามากเลย ผสมพี่น้องผสม น่ากินไหม ทอดแล้วใหม่ๆคือเก่า มีซุปมะเขือจ้า ซุปมะเขือแซ่บๆนำกันมาเด้อพี่น้องเด้อ เอาหน่อยกะ ผัดผักคะน้าใส่หมูสับพี่น้อง แซ่บๆคือเก่า เมนูอาหารบ้านๆเนาะพี่น้อง มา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  เบิ่ง โอ้ยป้าอ้วนอยากเห็นอัน อือหือ อืม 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 หนัง นี่แหละหม่องอร่อยมัน อืม อืม ไปทางพุ่นกะแดดแฮงโพด ไปทางพี้กะฮ่มโพด อืม เป็นเมนูโปรดอีหลี ซุปมะเขือ คึดอยากมื้อนี้ อืม ลมตีประตู มื้อนี้ลมแฮงๆเลยพี่น้อง เมื่อไหร่สิกลับมาหนาวอีกแล้วมั้ง คลิปนี้ก็ลาไปส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิมากินข้าวสู่เบิ่งซื่อดอก ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้ะพี่น้อง